สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาวันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะโอ้ยแมงวันเนาะ น้ำพริกปลาทูค่ะ น้ำพริกปลาทูแห้ง น่ากินไหมคะเพื่อนๆแล้วก็ผัก มีมะเขือมี กระถินค่ะ กระถินริมรั้ว กระถินค่ะ มีผักกาด ผักสดค่ะ น้ำพริก น้ำพริกปลาทูแบบตำแบบแห้งๆนะคะ ก็มีต้มจืด ต้มจืดนะคะ แล้วก็มีผัด ผัดมะเขือทำอย่างละนิดละนิดนะคะ กินแค่มื้อเดียว มีน้ำพริกก็ทำเยอะหน่อย น้ำพริกเหลือก็ใส่ตู้เย็นได้
ติดเพลงวะน่ะ ได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่า หรือว่าติดลิขสิทธิ์
น่าทานไหมนะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ใหม่ๆเลย กระถินนี่ก็เก็บเมื่อเช้านี่เองสดๆ เก็บเมื่อเช้า กระถินนี่เก็บเมื่อเช้าค่ะ สดมากเลยกระถิน มะเขือก็ มะเขือหลังบ้านปลูกเองค่ะ มีผักกาดซื้อเขา ปลาทูตำปลาทูสองตัวเลยค่ะเพื่อนๆ ตำแบบแห้งมากแต่ทำแบบแห้งๆ แค่บีบมะนาวใส่น้ำปลาเฉย
มาไหมมาหาอะไรกินอีกมึงฮะ